ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกทักษะโฟร์แฮนด์ในชนิดกีฬาเทนนิสนะครับ อย่างแรกเลย เรามารู้จักท่าเตรียมกันก่อนนะครับ หนึ่ง มือขวาจับด้ามไม้ครับ สอง มือซ้ายจับที่สันไม้ การตีโฟร์แฮนด์เราจะก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้านะครับ แล้วเราจะเหวี่ยงไม้ เหวี่ยงไม้ไปทางด้านหลัง ไม้ของเราจะขนานกับพื้นนะครับ แล้วเราจะเหวี่ยงขึ้นไปสุดแขน เหยียดแขนให้ตรงนะครับ เหยียดแขนให้สุด แล้วดันไม้ไปอยู่ข้างหลังครับ ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เตรียม ตี เตรียม เหวี่ยงไม้ ตี เตรียม เหวี่ยงไม้ ตี ครับ ครับสำหรับการตีโฟร์แฮนด์มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ